โน่นมาแล้วมารอแล้ว
เออมันมารอ
มันมาตรงนี้สิ
เดี๋ยว พ่อไปส่งบ้าน เออไปแล้วน่ะเห็นป่ะน่ะน่ะแต่ตุนแต่ตุนก็ตามน่ะ เดี๋ยวเขาไปคอยไว้เอง ไอ้ ยาดมแอบไม่อยู่อยู่เย็น
ไม่เอาไม่มาเนี่ย
ยาดมอยู่
พอพอพอ
ไม่ลังมาถึง ไม่ลังไม่สุด พอยัง
เลยครับพี่ครับพี่
ไหมเอาช่วยยกทีเอายกทีด้วย
ระวังมือระวังมือระวังมือ
ถึงไหม
ดูแล้วดูแล้ว
ดึงดึงล้างตามมาดิ
พอแล้ว
พอพอพอ
พอแล้วดึงหลังหน่อยไม่หน่อย ไปอีกทีเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาเลย
ทำใจไม่ได้เลย
ก็บอกเออไปให้ส่งไปก็ได้เนาะ
แต่ก็ชักนะชักไม่ออกอีก ตายแล้ว พี่ครูครู
เปิด เอาที่ถาดจะใส่เลย
เอาเอาขึ้นนี่ก่อนที่ขึ้นเนินทานนี้ก่อนเดี๋ยวเปิดทีหลัง ขึ้นนี่ก่อนเออขึ้นนี่ก่อนเลยขึ้นเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลัง ขึ้นฐานเลยขึ้นสองคนเลย เอาช่วยกันยกขึ้น
ช่วยกันช่วยกันหลายคน
แล้วต้องดันอันนี้เข้ามา
ยกให้สูง
เอาขาไปขายกขา
ไปเลยไปเลย
เอาเธออีกอันนึงดึงออกมาหน่อย
เดี๋ยวต้องดึงออก
ดึงมาหน่อย
ดึงให้สุดเลย ดึงให้สุด ดึงให้สุดเลย อีก
พอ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  ยกอ้าวขยับมา
เอามา
อีกอีกอีก เอาละ
เอาละได้มุมอ่ะได้มุมอ่ะ
ได้มุมสุดสุดมุมไหม
แล้วสุดแล้ว
เออพอดีเอา
เปิด เอาไว้นั่นมาใส่
เอาไว้ดอกเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้น
น้ำตาจะร่วงไป
ลงก่อน
ไปแล้ว
แต่เข้าไปแถม ไปไปไป เสื้อ เดี๋ยวลองให้มันใส่ไฟก่อนก็ใส่ไฟนะมันต้องใส่ไฟก่อน เดี๋ยวก็ก่อนเพราะให้มันใส่ไฟก่อนเลย
เอาอันนี้ใส่ไอ้นี่นี่นี่ดอกไม้จันทร์นะใส่ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวมันตัด
จบเลย
เออหลัง
มีมีทุกกระเป๋า มีเสื้อมีเสื้อมี มีมีสามกระเป๋า
เอาดอกไม้จันทร์
เห็นพ่อแล้ว
เอาดอกไม้จันทร์ใหญ่ๆสองสามดอก
เห็นพ่อแล้ว
มีฝั่งนู้นด้วย
เอามายกไปเลย
ฝั่งนู้นด้วย
ไม่เดี๋ยวจะให้
เอาไว้
มามาหมดเลยหมดหมดเลยหมดเลยใครใครใคร
ไม่งั้นจะเทไม่งั้นจะเทเลยเทเลยนะ
ลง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  ลง ลงลง
เอาเรื่องใครไป
อืม ได้แล้วพ่อ
บ้าน ไม่มีตังค์ ไม่มี
รอตังค์ไม่พอนะ คนเด็กๆมันออกแล้วครับใหญ่
ไปดีๆเกิดใหม่
อะไรเนี่ย
ออกไปเลย ไม่ รัดข้อมือนะตัดออกหมด แต่ ตัดออกหมด ไปสบายสบาย เกิดใหม่ให้ร่ำให้รวยไปเลย ไป นี่ส่งเขาไปบ้านใหม่
ปิดไปได้
ดอกมันข้างหลัง
เอาไอ้แป๊บมาไอ้ถาดถาดที่ที่ทูบอะ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วรอแต่
เออรอแต่อาจารย์แหละ
มาทำมามาผ่าเท้าแบบนี้ของพี่
เดี๋ยว
เท้าใหญ่ เท้าเข้านะภาพหลบนี่นะ
ไปไหนแล้ววะนอนไปโป้งเราไปเลย
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
ตัวกระเตี้ยกระเตี้ย
ตั้งใจที่หาย ตอนกดเนี่ยมันยังหาย
ตั้งใจกัดเลยนะ
หลบด้วยนะ
เตี้ยจังวะ
ตัวไปกระเตี้ยเติม เตี้ย
อยู่อยู่แม่น้ำไม่ใช่น่าจะสูง
หนีน้ำไม่พ้น หนีน้ำไม่พ้นหนีน้ำไม่พ้น
บอกแล้วแก
เอาเลยขับลงดิ
โยนข้างฝั่งนี้เลย
นี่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 
เข้าไปเลยมีเขาล็อกไปเลย
มองไม่เห็นไปโดนเขา
ไม่มี
ไม่ไปโดนใครเขา
เอามีดโยนไปก็ เออ เรื่องตรงอันเนี่ยจ้า
มีมีร่วงไปตรงมุมนั่นนะ
นี่ก็เลยจะลงตรงไหนที่
เออ
นั่นแหละอันนั้นเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วเบี่ยงไป หมดแล้ว
ไม่มี
หมดแล้วมีแค่นั้นแหละหมดแล้ว เป็นไรมองเห็น จะต้องสอง
มาลาดเนี่ย
ไม่ต้องเลย ไป ฮะรูปไปอย่างเดียว
รูปไปอย่างเดียว ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนมาไฟขึ้น
ไปแล้วไปเลย
จุดไฟก่อน
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ถือรูปไปคนนึงให้มันให้มันถือรูปมันมาใส่ดอกไม้นี่เกี่ยวไว้ให้มันแล้วพอใส่จุดไฟติดแล้วไปเลย
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้วใส่แล้ว พอจุดไฟไปเลย
ต้องแกะ
มันจุดมันแล้ว
ยัง
แอนน่ะเดี๋ยวจุดไฟแล้วถือรูปไปเลย
ต้องมัด
ขาดขาด
เอาแล้ว บีสิบใช่ไหมนี่
หืม มีสิบไหม
อืม
ยี่สิบ ไม่เคยแหลงต้องมียี่สิบ
อ๋อยี่สิบเหรอ
มีเจ็ดมีเจ็ดเลย
อันนั้นเติมไปหน่อยหรือเบอร์บีสี่สิบก็ได้
สี่สิบจะมีสิบอ้วกเลย
ค่าสี่สิบไว้
ไอ้ให้
แอน
แอนจุด แอนมา
แอนหันหลังมาอย่าเดินหน้านะ
เน้น
แอนได้ได้
แอนด้วยไอ้ไอ้แจงเน้นด้วย
แจ๊
ถือคนละดอก
ไปลูกออกไป
ได้ปะได้เลย
กลับเลยไหมใส่ไว้ก่อนไหม
ใส่ข้างบนหรือจะข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไรถือเอา
ได้ได้ได้
ข้างบนก็ได้
เดี๋ยวก่อนก่อนเดี๋ยวไฟขึ้นก่อนไฟขึ้นก่อน
เขาครึ่งหนึ่งก่อนต้องดันไปไว้ครึ่งหนึ่งนั่นที่จริง
จุดพร้อมกัน
ดันนะ
เลยนะห้ามหันนะ
ดัน
บอก
ดันยัง
ดันไปไว้ครึ่งหนึ่ง
ดันไปครึ่ง
พอ พอพอพอ
แล้วใส่
เดี๋ยวไปขึ้นก่อนเดี๋ยวจะปิด